ก้อยปลาดุกพี่น้อง ปลาดุกปิ้ง ปิ้งแฮมๆ แล้วข้อยมาฝักเป็นตอนมนๆ แบบนี้พี่น้อง ข้อยสิก้อย ก้อยแบบก้อยปลาเนี่ยพี่น้องเอ้ย ข้อยฝักแล้วเรียบร้อย ข้อยสิบีบน้ำมะนาวลงใส่ จุด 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 จุดลงใส่ แล้วก็ตามด้วยข้าวคั่ว หมากเผ็ด หมากเผ็ดนิดหนึ่ง ข้าวคั่ว เครื่องหอม มีหัวสิไค หัวข่าซอย หมากเผ็ดซอย สะระแหน่ ผักบั่ว ชีใบเลื่อย เอาลงเลย สไตล์แม่อาดนี่เด้อพี่น้องเด้อ ตามด้วยน้ำปลา จุดๆ ลงใส่ ตามด้วยผงนัว แม่ใหญ่ชูรส โอ้ย ขาดบ่ได้แม่ใหญ่ชูรสนี่ก็ได้พี่น้องเอ้ย ก็มาคนๆ เข้ากัน ก้อยปลาดุกปิ้งพี่น้อง โอ้ย เสียแต่บ่มีไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย มดแดงหากะเลี้ยงพี่น้องเอ้ย ข้อยเอาน้ำให้มันกินเนาะพี่น้อง บ่ต้องไปหาไกล หาอยู่ในเฮือนในซานนี่เลยพี่น้องเอ้ย ฮอดยามแหย่ข้อยก็แหย่ มาลุ้นกันเด้อพี่น้อง ไข่มดแดงข้อยจะตึงหรือบ่ มื้อนี้มากินก้อยปลาดุกซะก่อนพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเอ้ย อันนี้เอิ้นว่าก้อยปลาดุกย่างพี่น้อง ซิม แซ่บแล้ว แซ่บแล้วพี่น้อง พอดีเป๊ะเลย พอดีเป๊ะเลย ว้าว แบ่ง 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 แบ่งเลย แบ่งเลย เสิร์ฟเลยพี่น้อง เสิร์ฟ เสิร์ฟ นี่ อ้าว ก้อยปลาดุกจ้าพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ